สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกๆคนนะคะ ยังอยู่กับครู Beer Kritty Channel นะคะ กับ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ต่อจากเรื่องก่อนที่เราเรียนไปนะคะ เรื่องก่อนที่เราเรียนไปคลิปที่แล้วนะคะ เป็นในเรื่องของกฎหมาย ทะเบียนราษฎรใช่ไหมคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของกฎหมายจราจรนะคะ กฎหมายจราจรนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยต้องผูกพันกับครอบครัวและชุมชนใช่ไหม อย่างคลิปที่แล้วที่พูดไปในเรื่องของ เอ่อ ครอบครัวใช่ไหมคะ กฎหมายอะไรต่างๆเงี้ยนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ นอกจากที่เราจะต้องเรียนรู้กฎหมายทะเบียนราษฎรแล้วเนี่ย เราก็ยังจะต้องมีในเรื่องของกฎหมายที่เราจำเป็นต้องรู้นะคะ เพื่อให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นในชุมชนได้อย่างสงบสุขนะคะ นั่นคือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชุมชนด้วยนะคะ อย่างเช่นกฎหมายจราจรนะคะ วันนี้ครูพูดถึงกฎหมายจราจรก่อนเนาะ แล้วก็จะมีในเรื่องของกฎหมายยาเสพติดนะคะ แล้วก็ข้อบัญญัติท้องถิ่นอะไรต่างๆนะคะ วันนี้เอาเรื่องกฎหมายจราจรก่อนนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ชุมชนเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้านะคะ มากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะการคมนาคมนะคะ ที่มียานพาหนะชนิดต่างๆนะคะ สัญจรไปมาบนท้องถนนมากมายนะคะ การที่ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมายก็จะ ช่วยรักษากฎหมายจราจรได้อย่างเคร่งครัดนะคะ ย่อมจะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นทั้งต่อตนเองและผู้อื่นได้ด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ ภาพนี้อ่านักเรียนดูนะ ภาพนี้คือภาพอะไร ภาพทั้งหมดนี้คือภาพอะไรคะ ภาพอุบัติเหตุใช่ไหมคะ อุบัติเหตุเนี่ยอืมจริงๆแล้วอ่ะมันมันเกิดขึ้นได้จากจากหลายสาเหตุใช่ไหมคะ ครูจะยกตัวอย่างก่อนนะคะ อย่างเช่นสาเหตุจากบุคคลก่อนนะคะ เช่น ประมาท นะคะ ขับรถประมาทนะคะ หรือว่าไม่ปฏิบัติตาม กฎหมายจราจร ขับรถเร็ว หรือว่าขับรถในขณะมึนเมานะคะ ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถก็ได้นะคะ หรือว่า คนเดินถนนข้ามถนนอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ข้ามตรงทางม้าลายอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ถูกต้องไหมคะ อันนี้คือหนึ่งสาเหตุนะ ที่มันเป็นในเรื่องของสาเหตุจากบุคคลนะคะ แล้วก็สาเหตุจากจากรถก่อนนะคะ การนำอุปกรณ์บกพร่องเนี่ยมาใช้อย่างเช่นเบรก เบรกไม่ดีอ่ะ สัญ ไฟสัญญาณไม่ดี กระจกส่องหลังไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าที่ปัดน้ำฝนไม่ดีอย่างเงี้ย อุปกรณ์พวกนี้ถ้ามา ถ้ามา ถ้ามันบกพร่องใช่ปะ แล้วนำมาใช้นะคะ มันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ถูกต้องไหมคะ อันนี้คือสาเหตุที่สองนะ สาเหตุที่สามนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องหมายสัญญาณนะคะ อย่างเช่นบริเวณทางโค้งนะคะ ทางแยก ทางชำรุดอะไรแบบนี้ค่ะ อย่างเช่นทางโค้งอ่ะ คือ โค้งมากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่มีป้าย เอ่อ ให้ ให้เห็นชัดเจนว่าข้างหน้าเป็นทางโค้งนะ แล้วคนอ่ะขับรถมาด้วยความเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมคะ เครื่องหมายสัญญาณชำรุด ก็เป็นไปได้ ไฟ สัญญาณไฟเขียวไฟแดงชำรุดอะไรแบบนี้ค่ะ บาง บางทีคนก็ไม่ ไม่ทันได้มองใช่ไหม อืม มันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ นะคะ แล้วก็ อืม อีกสาเหตุหนึ่งน่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นฝนตกหนักมากอะค่ะ มองไม่เห็นทางแบบนี้ค่ะ มันก็เกิดอุบัติเหตุได้ถูกต้องไหม แล้วก็ เอ่อ หมอกลงจัด ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันนะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็ อาจจะเป็นสาเหตุได้นะคะ แต่นักเรียนมาดูนะสถิตินะคะ อันนี้คือข้อมูลรับแจ้งอุบัติเหตุทางถนนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เอ่อ เขาบอกว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบ คน นะคะ บาดเจ็บ ทั้งหมดเนี่ย เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน รวมทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คนใช่ไหมคะ อันนี้คือแค่หนึ่งวันนะคะ หนึ่งวันเนี่ยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะคะ มีผู้เสียชีวิตเท่านี้ละนะคะ ทีนี้ ด้านขวานะคะ ข้อมูลรับแจ้งอุบัติเหตุทางถนนสะสมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เสียชีวิต ห้าพัน กว่านะคะ บาดเจ็บ ก็ สามแสน กว่า นักเรียนดูดิว่ามันเยอะแค่ไหนนะคะ การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเกิด เรียก เรียกได้ว่าทุก ทุกชั่วโมงทุกนาทีเลยก็ว่าได้มั้งนะคะ ถ้า ถ้ารวมกันทั้งหมดทั้ง ทั้งประเทศเราเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะเป็นได้ทุก ทุกนาทีทุกชั่วโมงก็เป็นไปได้นะคะ นี่ขนาด อ่า สถิติของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ นักเรียนคะ มันเป็นสถิติที่แบบ คนเนี้ยไม่ ยังไม่ค่อยออกจากบ้าน ไม่ ไม่ คือมันเป็นช่วงของโควิดนักเรียนนึกออกไหม ทุกคนจะต้องอยู่บ้านนะคะ นะคะ ยังมีคนบาดเจ็บเสียชีวิตเท่านี้เลยอะค่ะ นี่ถ้าสมมติว่าใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมากแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็นะคะ ต้อง ต้องดูแลว่ามันสาเหตุมันเกิดจากอะไรบ้าง แล้วควรจะแก้ตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อ่ะดูหนึ่งคลิปก่อนนะคะ
ฮะ ไม่อยากตาย
ขอชีวิตกับคนเมาเปล่าประโยชน์
พวกเราทำอะไรผิดอ่ะ ลูกหนูก็แค่สองขวบอ่ะ พี่อย่าฆ่าเราสองคนเลย
ขอชีวิตกับคนเมาเปล่าประโยชน์
ผมยังไม่อยากตาย ได้โปรดนะครับ พวกเรายังไม่อยากตาย
ขอชีวิตกับคนเมาเปล่าประโยชน์
อ่าเป็นคลิปจากสสสนะคะที่รณรงค์ในเรื่องของการ เมาแล้วไม่ควรขับรถเลยนะคะไม่ขับเลยดีกว่าไม่ควรไม่ใช่ไม่ขับเลยดีกว่าเมาไม่ขับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎจราจรเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ทีนี้ครูจะให้ดูนะอันนี้เป็นผู้ที่ได้รับความสูญเสียนะคะ จากอุบัติเหตุที่ มีคนเมาแล้วขับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ครับผมพาคุณผู้ชมมาต่อกันเรื่องของข่าวจริงยิ่งกว่าละครครับวันนี้เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งครับที่เพิ่งเรียนจบหมาดๆตั้งใจว่าวันนี้แหละเราจะไม่เป็นภาระของครอบครัวแล้วนะจะขี่รถไปสมัครงานแล้วนะแต่กลับกลายเป็นว่าวันนั้น คนเมาและขับทำให้ชีวิตเขาต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลเขากลับกลายเป็นว่ากลายมาเป็นภาระของครอบครัวแทนไปติดตามในข่าวจริงยิ่งกว่าละครครับ
ทำไมต้องเกิดขึ้นกับเราเจ็บปวด ทั้งโรคการติดเชื้อในกระเพาะ ทั้งแผลกดทับที่เข้าถึงกระดูกส่งผลกระทบถึงตัวผม และครอบครัวที่ต้องมาดูแลผมอีกครับ
พี่คนนี้ชื่อว่าพี่สมภพอำไพเจริญนะครับอายุ สามสิบห้า ปีเป็นคนบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครพี่เขาเล่าให้ฟังถึงจุดเปลี่ยนชีวิต สิบหก ปีก่อนครับตอนนั้นก็คือสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พี่สมภพบอกว่าตอนนั้นเป็นวัยรุ่นอายุ สิบเก้า ปีครับเพิ่งเรียนจบไปหมาดๆแล้วก็จะเดินทางนะไปสมัครงานด้วยการขี่รถไป ระหว่างทางครับที่ขี่รถไปเพื่อสมัครงานถูกรถชน แล้วก็รู้ตัวอีกทีพี่เขาอยู่บนเตียงโรงพยาบาลแล้วครับ คนที่ชนก็หายตัวไป ตอนที่เขาฟื้นขึ้นมาคือเหล็กดามทั่วร่างกาย ผ่าตัดแล้วผ่าตัดอีก คำพูดของพี่เขาบอกว่ามีน้ำหนองไหลออกมาเป็นจำนวนมาก มีอาการซ้ำซ้อนเกิดขึ้นมากมายหลาย ๆ ครั้งต้องเข้าห้องผ่าตัด เพราะหมอจะต้องไปตัดเนื้อที่ตายออก ผ้าก๊อซนะครับถูกยัดเข้าด้านซ้ายและขวาแทนเนื้อที่ถูกผ่าออก ตรงกลางเนี่ยเป็นกระดูกเลยไม่มีเนื้อที่อยู่ด้านหลัง เพราะว่าเป็นกระดูกที่ห่อหุ้มไปด้วยผ้าก๊อซทีนี้แผลก็ติดเชื้อสิครับ พอเริ่มติดเชื้อลุกลามไปในกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็แผลกดทับก็ติดเชื้อเข้าไปจนถึงเยื่อกระดูก จุดนั้นร่างกายพี่เขาขยับไม่ได้แล้วครับ แผลกดทับก็ไม่หายครับ
เกิดขึ้นกับเราเจ็บปวด ก็มีคุณพ่อคอยดูแล แม่ก็ขายข้าวแกง นะฮะ พ่อก็ต้องกลับมาช่วยแม่ พอบ่ายๆก็ต้องนั่งรถไปเฝ้าผม กลางคืนเช้าก็กลับมา ทำอยู่อย่างเงี้ยประมาณเจ็ดเดือน ผมรักษาตัวอยู่เจ็ดเดือน ก็ได้กลับบ้าน ผมนึกว่า อ่ะ กลับมาแล้วมันจะดีขึ้น กลับ ว่าเราต้อง ทั้งโรคการติดเชื้อในกระเพาะ ทั้งแผลกดทับที่เข้าถึงกระดูกอะไรเงี้ย ต้องรักษา จนป่านนี้แผลกดทับผมยังไม่หายเลยครับพี่ มันส่งผลก็ส่งผลกระทบถึงตัวผม และครอบครัวที่ต้องมาดูแลผมอีกนะครับ ตอนแรกก็อยากจะมีงานทำเพื่อจะไม่เป็นภาระครอบครัว แต่กลับต้องมาเป็นภาระครอบครัวว่าเราถูกคนเมาชนจนพิการตลอดชีวิตครับ
ปัจจุบันนะครับคนที่ดูแลพี่สมภพก็คือคุณพ่อครับชื่อคุณพ่อสมโพธิอำไพเจริญ อายุ หกสิบแปด ปีแล้ว คุณพ่อเล่าให้ฟังนะครับว่าลูกชายเนี่ยต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง นอนอยู่แต่ในบ้านไม่ใช่หลักเดือนนะครับ หก ปีครับกว่าที่จะสามารถเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้ คุณพ่อต้องคอยดูแลให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวันนี้ครับต้องใส่สายสวนปัสสาวะตลอดเวลานะครับ เพราะว่าร่างกายไม่มีความรู้สึกเวลาต้องการขับถ่ายครับ
อ๋อได้รับผลกระทบมากครับ ได้รับผลกระทบทุกอย่างแหละ ทั้งจิตใจทั้ง การงานอะไรต่ออะไร ก็อยากอยากอยากจะบอกกับพวกที่ขับรถเนี่ย แบบว่า ตัวเองถ้า เมาแล้วก็อย่าขับเลยครับ มันมันมันจะไปทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายถึงตายแล้วก็พิการได้อย่างเงี้ยครับ
วันนี้ครับขณะที่ผู้สื่อข่าวของเราได้พูดคุยกับพี่สมภพเนี่ยก็เห็นว่ามีรอยยิ้มบ้างในบางครั้ง พี่สมภพเล่าให้ฟังว่ากว่าที่จะสามารถมีรอยยิ้มแบบนี้ได้เนี่ยเจ็ดปีนะครับคุณผู้ชม ถึงจะสามารถฟื้นฟูสภาพจิตใจให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ซึ่งทั้งพี่สมภพและคุณพ่อก็ฝากบอกถึงทุกคนว่าสงกรานต์ที่จะถึงนี้แล้ว ถ้าดื่ม ต้องอย่าขับรถครับ มันเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ ไม่ก็ตายหรือไม่ก็พิการ ไม่พิการก็สูญเสียเงินจำนวนมาก แล้วก็ถูกดำเนินคดีก็เลยอยากจะเตือนสติทุกคน และอย่างกรณีนี้ พี่เขาไม่ใช่เป็นคนที่เมาแล้วขับครับ พี่เขาเจอคนที่ไร้ความรับผิดชอบ ที่คิดว่าชีวิตตัวเองอาจจะไม่มีค่าอะไร เพราะว่ากล้าที่จะเมาแล้วขับรถ แต่กลับกลายเป็นว่าไอ้ความไร้ผิดชอบของเขาเนี่ยไปเปลี่ยนชีวิตคนอย่างพี่สมภพและก็ครอบครัวคนใกล้ชิดตลอดกาลครับ
อืม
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 ครับ แสดงความเสียใจด้วย
ครับ
อืมครับ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชีวิตที่เราต้องเดินหน้าต่อไปนะฮะส่วนคนที่ทำผิดก็ต้องรับผิดไปตามกฎหมายนะฮะ
ครับ อืม ครับ
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อฮะ
อืม
ผมจัดที
หลายคนนะคะควรจะตระหนักนะคะถึงการเมาแล้วขับนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดผลดีกับใครเลยใช่ไหมคะ แม้แต่ตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากจะเป็นการที่ทำผิดกฎจราจรแล้วเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เกิดความสูญเสียได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ตระหนักถึงตัวเอง เขาควรจะตระหนักเนาะ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อผู้อื่นนะคะ ในเรื่องของกฎหมายจราจรเนี่ยควรจะจะเคร่งครัดกันนิดหนึ่งนะคะ นักเรียนรู้สึกยังไงบ้างคะจากที่ได้ดูมาเนาะ ก็รู้สึกว่าเสียใจเนาะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ด้วย ซึ่งมันไม่ควรเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราควรจะรู้นะคะว่าข้อควรปฏิบัติในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างนะ ข้อแรกนะคะ ผู้ขับขี่ควรขับขี่ด้วยความระมัดระวังและปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังไม่ ไม่ประมาทนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ ผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะคะ ควรคาดเข็มขัดนิรภัยหรือสวมหมวกกันน็อกและเปิดไฟหน้ารถนะคะ สำหรับรถจักรยานยนต์นะคะ ถ้ารถ อ่า รถยนต์เนี่ยควรจะคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะคะ ผู้ที่ขับรถจักรยานยนต์ก็สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะคะข้อต่อไปนะคะ ผู้ที่ขับขี่ควรใช้รถที่มีสภาพดีทั้งเครื่องยนต์แล้วก็อุปกรณ์ครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ เช็ครถเช็คระยะเช็คทุกอย่างให้ดีด้วยนะคะ ก่อนที่จะขับขี่นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณเองหรือว่าต่อผู้อื่นด้วยนะคะข้อต่อไปนะคะ ผู้ขับขี่รถบรรทุกเนี่ยควรบรรทุกน้ำหนักตามที่กฎหมายกำหนดด้วยนะคะ แล้วก็ผู้ขับขี่เนี่ยควรขับรถด้วยความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ไม่ขับรถเร็วเกินที่กฎหมายกำหนดนะคะ แล้วก็ใช้สัญญาณไฟและปฏิบัติตามป้ายเครื่องหมายจราจรอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ผู้ขับขี่ต้องไม่ขับรถในขณะมึนเมาหรือง่วงนอนนะคะ ตามที่ได้เห็นในคลิปเลยนะคะ นักเรียนพอขับรถในขณะมึนเมานะคะ มันก็เกิดอุบัติเหตุต่อคน ขอคนอื่น ต่อผู้ใช้รถใช้ถนนผู้อื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้ขับขี่รถทุกชนิดนะคะ ต้องไม่ใช้สัญญาณไฟกระพริบ สัญญาณเสียงไซเรนนะคะ สัญญาณนกหวีดนะคะ ยกเว้นรถฉุกเฉินหรือรถที่ทางราชการอนุญาตให้ใช้นะคะ การขึ้นลงรถประจำควร รอจนรถหยุดนิ่งที่ป้ายหยุดรถประจำทางเท่านั้นนะคะ มาดูกฎหมายจราจรนะคะ กฎหมายจราจรที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยคือพระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ มีสาระสำคัญดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สัญญาณจราจรและเครื่องหมายจราจร คือเครื่องหมายที่ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ เช่น หยุดรถเมื่อเห็นสัญญาณไฟจราจรไฟสีแดงนะคะ ไฟ ไฟแดงให้หยุดนะคะ ไฟเหลืองให้ชะลอ ส่วนไฟเขียวก็ไปได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ปฏิบัติให้ ให้ถูกต้องนะคะ ไฟเลี้ยวรถนะคะ ในช่องเดินรถนะคะ ที่มีเครื่องหมายจราจรห้ามเลี้ยวนะคะ คือไม่เลี้ยวรถในช่องเดินรถที่มีเครื่องหมายจราจรห้ามเลี้ยวแบบนี้นะคะ นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ อันนี้คือป้ายที่บอกว่าห้ามเลี้ยวขวาถูกต้องไหมคะ แล้วก็ห้ามตรงไปมันก็จะเป็นลูกศรชี้ขึ้นแบบเนี้ยใช่ไหมคะ อืม นักเรียนลองศึกษาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หากฝ่าฝืนก็จะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเนาะข้อต่อไปข้อที่สองนะคะ รถจักรยานและรถจักรยานยนต์นะคะ คนขับรถจักรยานและรถจักรยานยนต์ต้องนะคะ ขับในทางที่จัดไว้ให้นะคะ อย่างเช่นถ้าบาง บางสถานที่นะคะ เขาจะมีเลนของรถจักรยานไว้ให้เลยนะคะ ก็ให้ขับรถตามทางนี้นะคะ ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์นะคะ ก็ควรจะขับให้ชิดขอบทางด้านซ้ายของถนนนะคะรถแท็กซี่ค่ะ ข้อที่สาม รถแท็กซี่นะคะ คือรถรับจ้างที่บรรทุกคนโดยสารนะคะ ไม่เกิน เจ็ด คนนะคะ การให้บริการของรถแท็กซี่เนี่ยจะต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเช่นนะคะ ห้ามปฏิเสธไม่รับคนโดยสารนะคะ หากฝ่าฝืนก็จะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ ห้ามเรียกเก็บค่าโดยสารเกินกว่าอัตราที่ปรากฏจากมิเตอร์ด้วยนะคะ หากฝ่าฝืนก็จะมีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะคะ ข้อที่สี่นะคะ รถโดยสารประจำทางคือรถบรรทุกคนโดยสารที่เดินตามเส้นทางที่กำหนดไว้ และเรียกเก็บค่าโดยสารเป็นรายคนนะคะ ซึ่งกฎหมายกำหนดเกี่ยวกับการให้บริการไว้ดังนี้นะคะ พนักงานขับรถเนี่ยต้องไม่ปฏิเสธการรับคนโดยสารนะคะ และต้องหยุดรถและส่งคนโดยสารที่ป้ายหยุดรถประจำทางด้วยนะคะ หากฝ่าฝืนก็จะมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ยังอยู่ในข้อที่สี่เนาะ รถโดยสารประจำทางนะคะ ก็คือรถบรรทุกคนโดยสารที่เดินตามเส้นทางที่กำหนดไว้ และเรียกเก็บค่าโดยสารเป็นรายคนนะคะ ซึ่งกฎหมายกำหนดเกี่ยวกับการให้บริการไว้นะคะ ก็คือผู้ขับขี่เนี่ยต้องไม่สูบบุหรี่ หรือกล่าวคำไม่สุภาพ เสียดสี ดูหมิ่น และก้าวร้าวต่อคนโดยสารนะคะ ผู้ขับขี่ต้องหยุดเครื่องยนต์และให้คนโดยสารลงจากรถในขณะที่เติมน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ คนเดินทางเท้านะคะ ก็คือคนที่เดินบนทางเท้านะคะ รวมถึงผู้ใช้เก้าอี้ล้อสำหรับคนพิการ หรือรถสำหรับเด็กด้วยนะคะ กฎหมายกำหนดให้คนเดินเท้าต้องเดินบนทางเท้าที่มีทางเท้าหรือไหล่ทางที่อยู่ ข้างทางเดินรถนะคะ ข้อที่หกนะคะ การขับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ กฎหมายกำหนดให้นะคะ ผู้ขับหรือนั่งอยู่ในรถยนต์ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งค่ะ นะคะ ห้ามขับรถกีดขวาง การจราจรนะคะ ขับรถหน้าหวาดเสียวนะคะ และใช้โทรศัพท์มือถือในขณะขับรถด้วยค่ะ หากฝ่าฝืนก็จะมีโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทค่ะ การขับรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะคะ กฎหมายก็กำหนดให้นะคะ ห้ามขับรถในขณะเมาสุรานะคะ หากฝ่าฝืนก็จะมีโทษทั้งจำและก็ปรับนะคะ รวมถึงการถูกศาลสั่งพักใบอนุญาตขับขี่ ไปจนถึงการเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ด้วยนะคะ มีหลายขั้นนะคะ การ ปฏิบัติตนตามกฎหมายจราจรก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองนะคะ และก็ต่อสังคมได้หลายประการนะคะ อย่างเช่นทำให้ตนเองและผู้อื่นเนี่ยได้รับความปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนนนะคะ การจราจรก็มีความคล่องตัวไม่ติดขัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ป้องกันลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุนะคะ การเดินทางมีความสะดวกมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ลดอัตราการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะที่ครูพูดมานะคะ ทั้งกฎหมายนะคะ ทั้งการปฏิบัตินะคะ แล้วก็การที่เราปฏิบัติตามกฎหมายจราจรเนี่ยมันจะก่อให้เกิดประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ พวกนี้นะคะนักเรียนจะต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนโตไปเนาะ อ่า เรื่องนี้ก็หมดแล้วนะคะ ขอบคุณนักเรียนมากเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนด้วยดีเสมอมานะคะ วันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ